ยายออกบรรยากาศทางลงให้เป็น นี่คือผาหำหด จ้ะ ยายออกจะคือผาพอเมือง ให้เบิ่งบริเวณผาพอเมือง เวลานี้ก็คือเป็นเวลาบ่ายโมงจ้ะ ตอนเย็นได้ออกเอาตรงนี้ก่อนจ้ะ ตรงนี้คือผาพอเมือง ตรงลานกลางเต็นท์เพาะยายอ๋ออยู่เนาะจ้ะคือผาพอเมือง ตรงนี้คือ ถึงแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้ขึ้นไปผาหำหดนะจ้ะ ช่วงเวลาบ่าย จ้ะเห็นผู้ใดมาก็หอบแหกๆนะจ้ะ จ้ะนี่ ถึงแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้ขึ้นไปผาหำหดนะจ้ะ ชัยภูมิจ้ะ อุทยานแห่งชาติไทรทองจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบาย ท่านไปถึงผาหำหดป่ะจ้ะ ทางลงผาหำหดจะขึ้นไปตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ว่า ช่วงผาพอเมือง ให้เบิ่งบริเวณผาพอเมือง เวลานี้ก็คือเป็นเวลาบ่ายโมงจ้ะ ช่วงบ่ายนี้ยายออกจากบ่ทันได้ขึ้นไปเนาะจ้ะ จ้ะ ผาหักกอผาหำหดทุ่งบัวสวรรค์ ขึ้นข้างบนเป็น ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาบ่าย นี่คือบรรยากาศ ทางลง ช่วงเวลาบ่าย จ้ะเห็นผู้ใดมาก็หอบแหกๆนะจ้ะ จ้ะนี่เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยจ้ะ จ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวติดตามยายอ๋อมักมวนต่อไปด้วยจ้ะเดี๋ยวยายอ๋อมักมวนจะพาเที่ยวจ้ะเย็นสบายจ้ะ ผาหำหดนี่จะอยู่ข้างบน ตรงนี้เนาะจ้ะถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเนาะจ้ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวยายอ๋อบรรยากาศทางลงให้เป็น นี่คือผาหำหด จ้ะ ยายอ๋อจะ มาถึงแล้วเด้อผาหำหดอุทยานแห่งชาติไทรทอง นี่คือเป็นบริเวณทางลง ถึงแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้ขึ้นไปผาหำหดนะจ้ะ ถึงแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้ขึ้นไปผาหำหดนะจ้ะไปเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆเลยจ้ะ จ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวติดตามยายอ๋อมักม่วนต่อไปด้วยจ้ะเดี๋ยวยายอ๋อมักม่วนจะพาเที่ยวจ้ะจ้ะเดี๋ยวยายอ๋อจะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะจ้ะ ช่วงบ่ายได้จ้ะอากาศนี่ครึ้มเย็นสบายจ้ะ จ้ะ ยายอ๋อเอาหมดเลยจ้ะ ทุ่งบัวสวรรค์ก็น่าจะเดินหน้าไปทางนี้เนาะจ้ะ บัวสวรรค์ก็จะเป็นทุ่งกระเจียวจ้ะ เดี๋ยวตอนเช้ายายออกจะเก็บผักมาให้เบิ่งเพราะยายออกมาถึงตัวทาจังใดย้ำเช้าเดี๋ยวยายออกจะเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ยายออกจะขึ้นไปบ่เพราะว่ารู้สึกว่าจะชันมาก จ้ะ ถ้ายายออกขึ้นไปได้ยายออกก็จะหมดเลยจ้ะ ทุ่งบัวสวรรค์ก็น่าจะเดินหน้าไปทางนี้เนาะจ้ะ บัวสวรรค์ก็จะเป็นทุ่งกระเจียวจ้ะเดี๋ยวตอนเช้ายายออกจะเก็บผักมาให้เบิ่งเพราะยายออกมาถึงเย็นสบายจ้ะ ผาหำหดนี่จะอยู่ข้างบน ตรงนี้เนาะจ้ะถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเนาะจ้ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวผาพอเมือง ให้เบิ่งบริเวณผาพอเมือง เวลานี้ก็คือเป็นเวลาบ่ายโมงจ้ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาบ่าย นี่คือบรรยากาศ ทางลง บรรยากาศเนาะจ้ะ ที่จะไปผาหำหดไม่เบิ่งเนาะจ้ะภาษาอีสานแบบ ผาหำหดเนาะจ้ะ เย็นสบายจ้ะ ผาหำหดนี่จะอยู่ข้างบน ตรงนี้เนาะจ้ะถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเนาะจ้ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวผาหำหดจะขึ้นไปตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ว่า ช่วงท่านไปถึงผาหำหดก็จ้ะ ทางลงผาหำหดจะขึ้นไปตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ว่า ช่วง อุทยานไทรทอง อุทยานแห่งชาติไทรทองผาหำหดจ้ะ เดี๋ยวออกบรรยากาศทางลงให้เป็น นี่คือผาหำหด จ้ะ เดี๋ยวจะ ผาหำหดจะขึ้นไปตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ว่า ช่วงเลยจ้ะ ทุ่งบัวสวรรค์ก็น่าจะเดินหน้าไปทางนี้เนาะจ้ะ บัวสวรรค์ก็จะเป็นทุ่งกระเจียวจ้ะเดี๋ยวตอนเช้ายายออกจะเก็บผักมาให้เบิ่งเพราะยายออกมาถึง อุทยานไทรทอง อุทยานแห่งชาติไทรทองผาหำหดจ้ะ ช่วงบ่ายนี่ยายออกจากบ่ทันได้ขึ้นไปเนาะจ้ะ จ้ะ ผาหักกอผาหำหดทุ่งบัวสวรรค์ ขึ้นข้างบนเป็น ช่วงเวลาบ่าย จ้ะเห็นผู้ใดมาก็หอบแหกแหกมาจ้ะ จ้ะนี่ท่านไปถึงผาหำหดก็จ้ะ ทางลงจ้ะเดี๋ยวยายออจะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะจ้ะ ช่วงบ่ายได้จ้ะอากาศนี่ครึ้มเย็นสบายจ้ะ ยายออเอาหมดเลยจ้ะ ทุ่งบัวสวรรค์ก็น่าจะเดินหน้าไปทางนี้เนาะจ้ะ บัวสวรรค์ก็จะเป็นทุ่งกระเจียวจ้ะ เดี๋ยวตอนเช้ายายออจะเก็บภาพมาให้เบิ่งเพราะยายออกมาถึงยายออเอาบรรยากาศทางลงมาให้เบิ่ง นี่คือผาหำหด จ้ะ ยายออจะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาบ่าย นี่คือบรรยากาศ ทางลง ถึงแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้ขึ้นไปผาหำหดนะจ้ะเย็นสบายจ้ะ ผาหำหดนี่จะอยู่ข้างบน ตรงนี้เนาะจ้ะถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเนาะจ้ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวทริปนี้ก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งเนาะจ้ะท่านไปถึงผาหำหดจ้ะ ทางลงเย็นสบายจ้ะ ผาหำหดนี่จะอยู่ข้างบน ตรงนี้เนาะจ้ะถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยเนาะจ้ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวท่านไปถึงผาหำหดจ้ะ ทางลง มาถึงแล้วเด้อผาหำหดอุทยานแห่งชาติไทรทอง นี่คือเป็นบริเวณทางลง ถึงแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้ขึ้นไปผาหำหดนะจ้ะเดี๋ยวถ้าจังใดย้ำเช้าเดี๋ยวยายออกจะเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ยายออกจะขึ้นไปบ่เพราะว่ารู้สึกว่าจะชันมาก จ้ะ ถ้ายายออกขึ้นไปได้ยายออกจะบรรยากาศเนาะจ้ะ ที่จะไปผาหำหดไม่เบิ่งเนาะจ้ะภาษาอีสานแบบ ผาหำหดเนาะจ้ะ ผาหำหดจะขึ้นไปตรงนี้เนาะจ้ะ แต่ว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาบ่าย นี่คือบรรยากาศ ทางลง จ้ะเดี๋ยวยายออจะเอาบรรยากาศมาให้ชมนะจ้ะ ช่วงบ่ายได้จ้ะอากาศนี่ครึ้มเย็นสบายจ้ะ ยายออเอาหมดเลยจ้ะ ทุ่งบัวสวรรค์ก็น่าจะเดินหน้าไปทางนี้เนาะจ้ะ บัวสวรรค์ก็จะเป็นทุ่งกระเจียวจ้ะ เดี๋ยวตอนเช้ายายออกจะเก็บภาพมาให้เบิ่งเพราะยายออกมาถึงตอนเย็นยายออกเอาตรงนี้ก่อนจ้ะ ตรงนี้คือผาพ่อเมือง ตรงลานกลางเต็นท์เพราะยายออกอยู่เนาะจ้ะคือผาพ่อเมือง ตรงนี้คือยายออกเอาบรรยากาศทางลงมาให้เบิ่ง นี่คือผาหำหด จ้ะ ยายออจะเดี๋ยวถ่าจังใดย้ำเสาเดี๋ยวยายออกจะเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ยายออจะขึ้นไปบ่เพราะว่ารู้สึกว่าจะชันมาก จ้ะ ถ้ายายออขึ้นไปได้ยายออก็จะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆเลยจ้ะ จ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวติดตามยายออมักมวนต่อไปด้วยจ้ะเดี๋ยวยายออมักมวนจะพาเที่ยวจ้ะ ชัยภูมิจ้ะ อุทยานแห่งชาติไทรทองจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายคือผาพอเมือง ให้เบิ่งบริเวณผาพอเมือง เวลานี้ก็คือเป็นเวลาบ่ายโมงจ้ะ ทริปนี้ก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งเนาะจ้ะชัยภูมิจ้ะ อุทยานแห่งชาติไทรทองจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบาย เรียกออกบรรยากาศทางลงให้เบิ่ง นี่คือผาหำหด จ้ะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆเลยจ้ะ จ้ะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวติดตามยายอ๋อมักมวนต่อไปด้วยจ้ะเดี๋ยวยายอ๋อมักมวนจะพาเที่ยวจ้ะ อุทยานไทรทอง อุทยานแห่งชาติไทรทองผาหำหดจ้ะ อุทยานไทรทอง อุทยานแห่งชาติไทรทองผาหำหด